เป็นอีกหนึ่งพระเอกนักร้องหนุ่มชื่อดังที่โดนดราม่ามากมายสำหรับกัน นภัทร อินใจเอื้อ ที่ผ่านมาไม่ว่าหนุ่มกันจะมีผลงานด้านไหนขยับตัวทำอะไร ก็ถูกจับตามองเป็นพิเศษ โดนดราม่าถล่มจนเจ้าตัวไม่ยอมเปิดอ่านคอมเมนต์อีกเลย แต่ล่าสุดเจ้าตัวถึงกับน้ำตาไหลหลังอ่านคอมเมนต์ที่ได้ออกรายการ The Talk EP 19 กัน นภัทร อินใจเอื้อ ความจริงที่ปวดใจในวันที่ทำอะไรก็ผิด ล่าสุดหนุ่มกันเปิดใจผ่านสื่ออีกครั้ง เผยเคยเครียดสะสมถึงขั้นเล่นละครไม่ได้ โดยบอกว่า เคยพึ่งยานอนหลับ ยาคลายเครียด ทุกวันก็ยังทานเรื่อยๆ เพราะยาคลายเครียดเคยไปปรึกษา แต่ยังไม่ถึงขั้นนั้น แค่กลัว ให้ทำงานปกติไว้ก่อน กลัวเป็นซึมเศร้า มันหนักมากเรื่องที่ผมเจอมา แต่โชคดีที่มีกิจกรรมเยอะให้ทำ เคยพบจิตแพทย์เมื่อนานมาแล้ว